สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำตามเว็บนี้นะครับ Free AI Image Generator in Google Sheet นะครับ หมายความว่าเราจะให้ตัว ChatGPT หรือว่าตัว OpenAI นี้นะครับ ไปนำรูปหรือว่าไปดึงรูปนะครับ มาให้เราอัตโนมัตินะครับ ใส่ไว้ใน Google Sheet ให้เราเลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตามกันเลยนะครับ ให้ credit กับเว็บนี้แหละนะครับ ผมจะแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ เราสามารถทำตามเว็บเขาได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับเราเลื่อนลงไปเขาจะอธิบายวิธีการทำนะครับ ตามคลิปนี้ท่านก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีคำอธิบายนะครับว่านะครับ OpenAI เนี่ยนะครับจะให้ credit ในการใช้ API ของเขาเนี่ย 18 เหรียญฟรีเลยนะครับ เราก็ใช้ได้นะครับตามสบายเลยนะครับใน งบเขาเรียกว่าในโควต้า 18 เหรียญนะครับโอเคนะครับ How can I use it ฉันจะใช้มันได้ยังไงเนี่ย ตรงนี้เราก็จะต้องนะครับ เข้าไปลงทะเบียนนะครับ หรือว่าใครเคยเข้าไปที่ Chat GPT แล้วก็นะครับเข้าไปที่เว็บนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เปิดเว็บนี้ขึ้นมา Open AI แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปนะครับ โดยการล็อกอินนะครับ เพราะว่าเคยสมัครไว้แล้วนะครับ ได้ไหมเว็บ เดี๋ยวขอเปลี่ยน เดี๋ยวลองเปลี่ยน อีเมลดูนะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับ continue with Google นะครับ continue with Google นะครับอันนี้เป็นการ sign up ใหม่เลยนะครับ พอดีใช้คนละอีเมลไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอทำการ sign up ใหม่ ตอนนี้คนใช้กันเยอะหรือเปล่านะ หน้าจอเป็นค้างๆโอ้นะมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดปุ่ม continue นะครับ อันนี้เป็นการสมัครใหม่เลยนะครับ ก็ นะครับ กด send code นะครับ มันจะส่งโค้ดเข้ามือถือนะครับ พอดีใช้คนละบัญชีก็ต้องสมัครใหม่ครับ เดี๋ยวจะ ถือโอกาสสมัครอีกหนึ่งบัญชีไปเลยนะครับ เราจะได้ credit เพิ่มขึ้น <laughs> นะครับ ระบบตอนนี้น่าจะ เป็นช้าๆนิดนึง คนน่าจะใช้กันเยอะนะครับ ในช่วงที่กำลังอัดคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ได้ทำการส่งรหัสเข้ามือถือผมแล้วนะครับ165250 นะครับ โอเค เมื่อเรากรอกรหัสได้ถูกต้องนะครับ เมื่อเรากรอกรหัสได้ถูกต้องนะครับ ก็จะพาเราเข้ามาในหน้าเว็บนี้แน่นอนcontinue นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีคำถามนะครับคุณจะใช้ OpenAI ทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ ใช้ เป็นอะไรก็ได้นะครับฉันสนใจ ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการสมัครใหม่ให้ดูเลยครั้งแรกเลยนะครับ พอดี ใช้คนละบัญชีนี่นะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ หน้านี้คือหน้าที่เราจะเข้ามานะครับ เอา API แล้วนะครับ จากนั้นขวามือด้านบนนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่า personal ตรงนี้นะครับ คลิก แล้วจะเห็นคำว่า view API key นะครับ ให้เราคลิกมาที่ view API key นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี API สักอันเลยนะครับ เราก็กด create ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ กด create ขึ้นมาแบบนี้มันจะสร้าง API ให้เรานะครับ รอสักครู่ครับ อันนี้คือวิธีการสร้าง API นะครับ มีช้านิดนึงนะครับ ปกติก็จะเร็วกว่านี้ กดปุ๊บมาปั๊บนะฮะ นี่น่าจะคนใช้เยอะนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ได้ API แล้วให้ทำการกดปุ่มคัดลอกตัวนี้ นะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปทำ step ที่2นะครับ ไปทำตาม step ที่2ตามคู่มือนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่เว็บนี้แล้วก็ได้ API key ตามนี้มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ Copy ก็คือทำสำเนาชีตเขานะครับแล้วก็คลิกแบบนี้ขึ้นมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้กับบัญชีนี้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับ พอเราได้ลิงก์มามันจะขึ้นแบบนี้ ให้เราทำสำเนาเลยครับ ทำสำเนาชีตของเขาได้เลยนะครับ พอคลิกทำสำเนาแล้วให้รอสักครู่นะครับ นี่เราจะได้ สำเนาชีตขึ้นมานะครับ ในชีตนี้ก็จะมีอยู่ 2 ชีตก็คือข้างล่างนะครับ Image Generator กับ Setting นะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ เมื่อเราได้ชีตมาแล้ว1นะครับ ให้มาที่ชีตที่ชื่อว่า Setting ก่อนนะครับ2นะครับ add your API key here นะครับหมายความว่าให้ไปวาง API key ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา copy แล้วเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ copy ใหม่นะครับ ผมก็จะมาวางตัวนี้เลยนะครับ ในช่องนี้นะครับ Ctrl V นะครับ ทับตรงนั้นไปเลยนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราวาง API key ตรงนี้เสร็จนะครับ เขาบอกว่าให้เราไปที่ Cell A2 นะครับ ใน Sheet Image Generator นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับในขั้นแรกนี้เราจะต้องนะครับตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับกดตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ ลองกด refresh image ดูก็ได้นะครับ มันจะให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ในการใช้งานนะครับ ในการใช้งานกำลังเรียกใช้สคริปต์เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้จำเป็นต้องให้สิทธิ์นะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ เลือกอีเมลนะครับ ไปที่ขั้นสูงนะครับ ไปที่นะครับตัว API ไม่ปลอดภัย แล้วก็ไปที่อนุญาตนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ครั้งแรกก่อนที่จะใช้งานนะครับ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์เสร็จนะครับผมก็จะมาลองให้ AI นี้ไปหารูปมาให้ผมนะครับ รูปจะปรากฏอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลิงก์ของรูปจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะลองพิมพ์ดูนะครับ เอาง่ายๆเร็วที่สุดก็คือ cat ขอรูปแมวเลยครับ พิมพ์เสร็จกด enter ดูเลยอ้าวยังไม่มา cat ไม่มา ant มีไหม ant ant มด loading error นะครับ error อะไร API provide นะครับ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ API โอเค เดี๋ยวนะครับ ผมจะลองเอา API ที่ผมเคยนะครับ สร้างไปแล้วนะครับอีก API key หนึ่งเอามาใส่กันแล้วกันนะครับ ผมจะขอ Copy ตัวนี้มานะครับ น่าจะติดปัญหาเกี่ยวกับ API โอเคนะครับ ผมจะวาง API ที่ผมเคยใช้นะครับ ลงไปตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อ test ดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ผมกด refresh image อีกครั้งหนึ่งครับ loading มาไหมนะครับ ถ้า loading นานๆนี่น่าจะมา มาจริงๆด้วย นี่นะครับ มารูปนี่ครับ รูปมดมาแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ลองอีกสักภาพหนึ่งนะครับ ฮาร์ดแวร์นะครับ คอมพิวเตอร์กด enter เดี๋ยวซินะครับ จะหาภาพฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์มาให้ผมได้ไหมนะครับสมมติว่าผมกำลังจะต้องใช้สอนพอดีนี่ครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะเปิดลิงก์นะครับ เปิดลิงก์ไปดูภาพนั้นได้เลยนี่นะครับ โอเคนะครับ นี่คือการให้ AI นะครับ ไปค้นรูปไปดึงรูปนะครับ แล้วก็นำมาใส่ใน Google Sheet ของเรานะครับ เราก็สามารถทำเป็นสื่อการเรียนการสอนนั่นนี่ได้เลยนะครับ ก็ลองไปพัฒนาลองไปประยุกต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์นะครับเว็บนี้ให้นะครับใต้คลิปสอนนะครับ แล้วก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ